บทที่ 15 นักบุญคนบาป รังโจรของเสือมั่นอยู่ในป่าลึก ซึ่งหนทางคดเคี้ยว ชนิดที่ว่าไม่ได้ถูกผูกด้วยผ้าปิดตา รุ้งตะวันก็ไม่มีทางหาทางออกจากเขาวงกตแห่งนี้ไปได้ เธอได้แต่มองไปรอบกาย ด้วยความหวั่นใจ ทุกแห่งหนเต็มไปด้วยไม้ยืนต้นเก่าแก่สูงลิบลับ เหมาะกับการซ่อนตัวยิ่งนัก เธอหวังให้จมื่นพิภพโอสถมาช่วยได้อีกหรือไม่ รุ้งตะวันได้แต่คิดหนัก ว่าจะหาทางเอาตัวรอดได้อย่างไร หากน้องชายของเสือมั่นเป็นอะไรไป หากรักษาไม่หายหรือตายไป เธอจะเอาชีวิตรอดกลับไปได้หรือเปล่า แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้รุ้งตะวันถึงกับตกตะลึง กระทั่งเสือมั่นผลักไหล่ เธอจึงรู้ตัว ก้าวตามเสือมั่นขึ้นไปบนเรือน ผ่านชายร่างผอมกระหร่อง ที่นอนขดตัวบิดงอจมกองอาเจียน แค่เห็นก็แข้งขาอ่อนแรงล้า จนทนแทบไม่ไหว เร็วๆ เสือมั่นกวักเรียก รุ้งตะวันจ้องมองดวงตาหวั่นวิตกของเสือมั่น ก็รู้ว่าคนที่นอนไม่ได้สติอยู่ด้านในสุด คงเป็นเป้าหมายที่เขาพาตัวเธอมาเป็นแน่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ข้าก็ไม่รู้ แล้วอยู่ดีๆเป็นเหรอ ข้าก็ไม่รู้ อ้าว แล้วมีใครรู้บ้างล่ะ คนไม่ใช่อยู่ดีๆจะป่วยได้ง่ายหรอกนะ มันต้องมีเหตุ รุ้งตะวันถาม แต่ความสงสัยกลับไม่ได้รับการคลี่คลาย เพราะสีหน้าสะเทือนใจของเสือมั่นทำให้เธองันไป แต่ก็พยายามหาสาเหตุของโรค งั้นใครก็ได้ เล่าให้ฟังทีว่าก่อนจะมีอาการแบบนี้เขาไปทำอะไรที่ไหนมาบ้าง ไม่งั้นหาสาเหตุไม่เจอหรอกนะ เสือมั่นฟังแล้วมีอาการลังเลครู่หนึ่ง สุดท้ายยอมเปิดปาก วันก่อนนางเอียดมันไปหาของป่า แล้วพลัดหลงหายไป น้องข้ากับพวกก็เลยไปตามเจอ กว่าจะพาตัวกลับมาได้ก็แทบแย่ เพราะมันสลบเหมือดไม่ได้สติ พอกลับมาได้วันเดียว ไอ้พวกที่ไปตามก็เริ่มล้มป่วยทีละคน แล้วคนอื่นอยู่ไหนล่ะ ตายแล้ว ฮะ ตายแล้วเหรอ ตายไป3 เหลือน้องข้ากับนางเอียด แต่ตอนนี้อาการก็ร่อแร่เต็มที เองต้องรักษาน้องข้าให้หาย มิฉะนั้นอย่าหวังว่าจะได้กลับไป เสือมั่นขู่สำทับอีกระลอก รุ้งตะวันย่นจมูก นึกเคืองที่ถูกขู่แล้วขู่อีก เธอทรุดตัวลงคุกเข่าตรงหน้าน้องชายเสือมั่น ก่อนจะแตะปลายนิ้วที่จุดชีพจรตรงข้อมือครู่หนึ่ง จึงเอื้อมมือบีบสองแก้มของเด็กหนุ่ม จนเผยอ จ้องมองเข้าไปด้านในโพรงปากของเขาอย่างพินิจพิเคราะห์ ร่างของมีบุญผอมซูบซีด มีเพียงหนังหุ้มกระดูก หนังใต้ตาแห้งลึกโหล ริมฝีปากแห้งผากไร้สีเลือด กับมีเหงื่อไหลไคลย้อย รอบบริเวณสะโพก เต็มไปด้วยมูลที่ถูกขับถ่ายเพราะกั้นไม่อยู่ มีกลิ่นเหม็นเหมือนหญ้าเน่า รุ้งตะวันจึงลุกไปดูอาการนางเอียดที่นอนเยื้องไปไม่ไกล สีหน้านางเอียดดูดีกว่าที่มีเลือดฝาดบ้าง แต่ลำตัวซีดเซียวคล้ายกัน จับชีพจรที่ข้อมือครู่หนึ่ง จึงใช้นิ้วหัวแม่มือดันหนังด้านล่างลง เผยให้เห็นดวงตาปรือปลอย เลิกผ้าแถบขึ้นคลำท้องแข็งสู้ มือบวมเท้าบวม มูลมีสีดำเหลว เป็นเมือก มีกลิ่นมูลราวซากศพ ท้องพองอืดเหมือนคนท้องมาร เนื้อเล็บมือเล็บเท้าเหี่ยวซีด รุ้งตะวันจ้องทั้งสองสลับกันพลันครุ่นคิด ลักษณะอุจจาระธาตุของทั้งสองต่างกัน มีบุญมูลมีกลิ่นหญ้าเน่า บ่งบอกลักษณะเตโชธาตุ ส่วนเอียด มูลมีกลิ่นคล้ายซากศพ ลักษณะคนปฐวีธาตุ แค่อาการยังต่างกัน แล้วสามคนก่อนหน้านั้นเล่า อาการจะเป็นอย่างไร รุ้งตะวันพ่นลมหายใจอึดอัด ก่อนจะสลับไปที่มีบุญ กดนิ้วหัวแม่มือที่คาง ให้ริมฝีปากเผยอออก แล้วก้มดมสีหน้าครุ่นคิด เสมหะมีกลิ่นเน่า ท้องพองขึ้น ท่านอนขดตะแคง งอตัวคล้ายคนจุกเสียดแทง สิ่งนี้มีอาการคล้ายกันทั้งสองคน ลักษณะคล้ายคนเป็นอุจจาระธาตุแน่แท้ รักษาได้ไหม เสือมั่นถามร้อนรน หลังจากเฝ้ามองอยู่ แต่หญิงสาวเอาแต่ครุ่นคิด แล้วพูรมหายใจถามกลับ ใครรู้บ้างว่าสามคนที่ตายก่อนหน้า มีอาการสำรอกอาเจียน หรือถ่ายเหลวเป็นสีดำไหม แล้วตอนตายร่างกายร้อนเหมือนคนเป็นไข้สูงหรือไม่ เป็น ไอ้ออดตอบ เอ็งรู้ได้กระไรวะ เสือมั่นถามเสียงเข้ม ไอ้ออดสมุนร่างเล็กรีบบอก ก็ข้ากับไอ้พวกนั้นเป็นคนทำความสะอาด แล้วเอาศพมันไปฝังกัน แล้วก่อนหน้านั้นไปหาของป่าได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างล่ะ เอามาให้ข้าดูที ก็มีแต่พวกของป่าเก้งกวางออก แล้วมันก็เล่าว่าเข้าไปในถ้ำได้ค้างคาวกลับมาด้วย เห็นพวกมันย่างกินกันแต่ข้าไม่กล้ากิน ดีแล้วใครเขากินค้างคาวกัน รุ้งตะวันสบถ พวกนี้นี่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าค้างคาวเป็นสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคอันดับต้นๆ ไม่แปลกที่จะเกิดเป็นอะไรแบบนี้ แล้วต้องทำอะไรต่อวะ เสือมั่นถาม ออดไปดูทีว่าพวกนั้นเอาอะไรกลับมาด้วยบ้าง รุ้งตะวันสั่ง แต่ออดลังเลเธอจึงตวาด เร็วเข้าสิ อยากให้มีบุญกับเอียดตายหรือยังไง ได้ได้ข้าไปดูที่เรือนนางเอียดให้ ไอ้ออดว่าพลันหันหลังเดินแกมวิ่งจากไป ทั้งกระท่อมจึงเหลือเพียงรุ้งตะวัน เสือมั่น มีบุญและนางเอียด เธอลุกขึ้นไปที่ครัวไฟที่อยู่มุมหนึ่งในกระท่อม เปิดฝาหม้อดินที่ตั้งค้างอยู่บนเตา ดับมอด แล้วโบกมือเบาๆให้กลิ่นกำจายมาเข้าจมูก ฉับพลัน สีหน้าเหยเกก็แปลเปลี่ยนเป็นครุ่นคิด เธอผุดลุกขึ้นแล้วเดินมาหาเสือมั่น เพื่อถามไถ่สิ่งที่ข้องใจ ปกติใครเป็นคนทำกับข้าว เสือมั่นมุ่นคิ้วก่อนตอบ ข้าจะไปรู้มันเหรอ ไอ้บุญมันคงทำของมันเองกระมัง ถามทำไม แล้วมีบุญอยู่กับใครบ้าง เช่นภรรยา เมียน่ะ หรือว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยในเรือนหรือไม่ ไม่มี ไอ้บุญน้องข้าไม่มีเมีย แต่กับข้าวหม้อนั้นเหมือนมีทำให้หลายๆคนกินเลยนะ เอ็งว่ามันไม่แปลกเหรอ บ้า ข้าจะไปรู้ได้ไง ข้าเพิ่งกลับมาเมื่อวันก่อน ก็เห็นพวกมันป่วยกันแล้ว ไอ้สามคนนั่นก็ตายไปแล้ว รุ้งตะวันถึงกับถอนหายใจเหนื่อยหน่ายกับคำตอบ เธอสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติในหม้อนั่น แต่ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจ หรือมีใครต้องการทำให้น้องชายเสือมั่นต้องเป็นแบบนี้กันแน่ หญิงสาวได้แต่รอให้ออดกลับมา แล้วจึงจะคลายสงสัยได้ ไม่นานมันก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา แล้วยื่นห่อใบตองขนาดเท่ากำปั้นให้ เอ้า ข้าเจอแต่ไอ้นี่แหละ รุ้งตะวันรีบแกะห่อใบตองเหี่ยวๆ ออกดูแล้วถึงกับตาโตด้วยความแปลกใจ เสือมั่นเห็นท่าที ก็รีบโผล่เข้ามาดูด้วยความสงสัย เอ็งดูให้หน่อยสิ ว่าเมื่อกี้ใช่เนื้อค้างคาวอย่างที่ข้าว่าจริงหรือเปล่า รุ้งตะวันถาม เสือมั่นส่ายหน้า ข้าไม่รู้ ดำๆอย่างนี้อาจจะใช่ แต่ข้าคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ป่าอื่น เช่นลิงค่าง ไอ้พวกนั้นมันชอบออกไปล่ามาให้ผู้หญิงทำกิน บางครั้งไปหลายวันเนื้อมันก็เลยมีกลิ่นไม่ค่อยดี แต่เพราะข้าไม่กินเนื้อจึงไม่รู้ว่ามันมีรสเช่นไร เอ็งกินมังสวิรัติสินะ มังกะไรของเอ็ง ข้าหมายถึงคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์กินแต่พวกผักผลไม้ เขาเรียกว่ามังสวิรัติ รุ้งตะวันตอบพลันส่ายหน้าระอา ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว ข้าต้องออกไปหาสมุนไพรเอามาต้มขับพิษให้มีบุญกับเอียด ไม่อย่างนั้นอาการจะแย่เอา แล้วข้าต้องทำอะไรต่อ เสือมั่นถามสีหน้าไม่ดีนัก รุ้งตะวันเหลือบมองมีบุญกับเอียด ที่นอนไม่รู้สึกตัวก็หนักใจ เอ็งอยู่เฝ้าไปก่อนเถอะ ตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกนอกจากหายาถอนพิษให้เร็วที่สุด ถอนพิษหรือ ก็ใช่นะสิ อาการแบบนี้เหมือนคนเป็นพิษไข้จัด มีบุญเป็นไข้ที่มีพิษ ถ่ายดำเหลว แล้วก็เสมหะมีกลิ่นเน่าเหม็น ท้องอืดปวดตัวงอแบบนี้อันตรายมาก ข้าว่าน่าจะเพราะกินเนื้อดิบหรือไม่ก็ของดองของเน่า ต้องหายาขับพิษมิฉะนั้นอาจจะเกิดธาตุกำเริบ หย่อนพิการ ไตวายตับวายอันตรายถึงตายนักแล เช่นนั้นก็รีบไปสิวะ อย่าลืมที่ข้าสั่งด้วยล่ะ เธอรุ้งตะวันว่าจบก็เดินออกไป เสือมั่นมองตามรุ้งตะวันที่ก้าวฉับๆออกไป แล้วหันมาสั่ง เฮ้ยไอ้ออด ว่าไงพี่ ตามมันไป ช่วยมันหา อย่าให้คลาดสายตา เสือมั่นกำชับ ออดที่รีรออยู่รับคำสั่งทันที แล้วตามออกไป แต่ก็ต้องหยุด เพราะรุ้งตะวันย้อนกลับมา ข้าลืม เธอว่าสีหน้าจริงจัง ก่อนจะวิ่งเข้าไปที่มีบุญ กดปลายคางให้ริมฝีปากล่างเผยอออก แล้วใช้นิ้วชี้ควานเข้าไปในปากครู่หนึ่ง จึงชักออก ครุ่นคิดถึงสาเหตุที่มาของอาการเบื้องต้น ที่นี่มียาหรือสมุนไพรอะไรที่พอจะใช้ทุเลาอาการได้ก่อนไหม ไม่มี ไม่มีหรอ อยู่กันยังไงในป่าไม่มีหยูกยาอะไรเลย ก็ไอ้ทักหมอยาประจำตัวข้าเพิ่งตายไปเมื่อหลายวันก่อน ตอนนี้ไม่มีใครสืบทอด พอจะรักษาคนในหมู่บ้านได้ เฮ้อ งั้นข้าต้องเข้าป่าไปหาสมุนไพร แต่ว่าระหว่างนี้เองต้องดูมีบุญกับเอียดให้ข้า ตั้งน้ำต้มสุกตลอดเวลา หากถ่ายเหลวอีก เอาน้ำต้มให้จิบจะได้ไม่ขาดน้ำ จำไว้ว่าต้องเป็นน้ำต้มสุกอุ่นเท่านั้น อย่าให้มีบุญกับเอียดกินน้ำดิบเด็ดขาด เพราะร่างกายมีเชื้อโรคมากพอแล้ว หากไม่ระวังยิ่งอันตราย เช่นนั้นก็รีบไปรีบมา ข้าไปเองได้ไม่ต้องให้มันตามไปหรอก เสือมั่นได้ฟังจึงโพล่งขึ้น ไม่ได้ ถ้าเกิดเองหลงทางหรือหนีไปเล่า ไอ้ออดไม่ต้องฟังมัน เองตามไปอย่าให้คลาดสายตา รุ้งตะวันถึงกับระอา คนจะเป็นจะตาย ยังห่วงว่าเธอจะหนีทิ้งคนป่วยไว้ ก็ผิดจรรยาบรรณแพทย์เต็มที แต่สองคนนั่นก็ท่าทางไม่น่าไว้วางใจเอาเสียเลย เธอห่วงกังวลไปหมด ไม่ว่าจะความปลอดภัยของตัวเอง อาการป่วยของมีบุญกับเอียด ไม่รู้ว่าจมื่นพิภพโอสถจะเป็นห่วงเป็นใยออกตามหาเธอสักนิดหรือไม่ ทางด้านจมื่นพิภพโอสถที่ติดตามหารุ้งตะวันพร้อมกับไอ้เฟืองก็เจอเข้ากับเพิ่มที่รู้ข่าวตามมา เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องชาย ด้วยกิตติศัพท์ความโหดเหี้ยมของเสือมั่นเป็นที่ประจักษ์ จวบจนแสงสว่างจากท้องฟ้าเริ่มลาลับ จมื่นพิภพโอสถถึงกับทรุดนั่งหมดอาลัย เขาเป็นห่วงรุ้งตะวัน เพราะรู้ทั้งรู้ว่าเธอเป็นหญิง หากพวกสารเลวนั่นจับได้ เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย แต่เฟื้องกับเพิ่มหารู้ไม่จึงได้แต่ปลอบเขา เอ็งไม่ต้องห่วงไอ้ตะวันมันหรอก ถึงอย่างไรมันก็เป็นชาย อีกทั้งฉลาดเป็นกรด มันไม่เป็นกระไรง่ายๆหรอก เพิ่มว่าพลางทรุดนั่งเคียงข้าง จมื่นพิภพโอสถสีหน้าแดงก่ำ มือกำดาบแน่น แต่ท่าทางคล้ายหมดเรี่ยวแรง ทำให้เฟืองที่คอยสังเกตอาการผู้เป็นนาย รู้สึกเป็นห่วงจนต้องบอกเพิ่ม แต่จู่ๆจมื่นพิภพโอสถก็ลุกขึ้น แต่ท่าทีที่แข็งขันเมื่อก่อนออกมาดูอ่อนล้าลงมาก ข้าว่าเอ็งกลับไปพักก่อนเถอะ ดูแล้วเหมือนจะจับไข้แล้วนะ เพิ่มท้วง ขณะเดินตามหลัง แล้วพบว่าคนเดินหน้าฝีเท้าล้าลง และตัวงอคล้ายมีอาการหนาวสั่น จมื่นพิภพโอสถได้แต่โบกมือก่อนตอบ ข้าไม่เป็นไร แต่เอ็งดูเหมือน ช่างเถอะพี่เพิ่ม อย่างไรข้าก็ต้องหาให้ไอ้ตะวันให้เจอ ก่อนจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แล้วจะมีเรื่องอะไรวะ เพิ่มเสียงคุณ เอ็งควรห่วงตัวเองก่อนหรือไม่ใช่ ไม่ได้ ข้าต้องตามตัวเจ้าตะวันให้เจอ ห่วงตัวเองก่อนเถิดขอรับคุณภพ เฟืองช่วยพูดอีกแรง แต่ก็ไม่เป็นผล จมื่นพิภพโอสถ กั้นใจเดินต่อ ทั้งที่ความเมื่อยขบเริ่มแทรกซึมเข้ามา ส่งผลให้แขนขาหนักอึ้ง ยิ่งไกลยิ่งก้าวเท้ายากขึ้นทุกทีทุกที เกรงว่าจะหมดแรงก่อนช่วยเจ้าตะวันได้ ชายหนุ่มฮึดเดินต่อทั้งที่สติเริ่มไม่สมประดี ไม่กี่อึดใจต่อมา ฟ้าเริ่มโรยแสง ความมืดเริ่มคืบคลาน ร่างโงนเงียนของจมื่นพิภพโอสถ ก็ล้มลงหมดสติทันใด ในขณะเดียวกัน รุ้งตะวันที่ได้สมุนไพรกลับมาหอบใหญ่ ก็กำลังเคี่ยวยาหม้อที่สองอย่างขมักเขม้นอยู่หน้าเตาไฟ เธอมั่นใจว่ามีบุญกับเอียดจะต้องดีขึ้น ถึงแม้จะได้ไม่ครบสูตรแต่ก็ถือว่าน่าจะแก้ขัดได้ เสือมั่นนั่งสับประงกคุมเชิงอยู่ อีกด้านสลับกับไอ้ออดที่มาคอยเฝ้าดูอาการมีบุญกับเอียด ที่ตอนนี้เริ่มทรงตัว หลังจากได้ยาหม้อแรกไป กระทั่งเสียงครางจากนางเอียดดังขึ้น รุ้งตะวันรีบเทยาหม้อใส่กระบอกไม้ไผ่สองกระบอก แล้วเข้าไปดูอาการเอียดทันที อ่ะหลบหน่อย เธอบอกพลางส่งกระบอกไม้ไผ่อันหนึ่งให้ไอ้ออด เอาไปป้อนมีบุญ ปลุกให้รู้ตัวแล้วค่อยๆให้จิบนะ อย่าให้มากเกินไปจะสำลักเอาได้ ได้ ออดรับไปแล้วทำตามรุ้งตะวันที่กำลังป้อนยาให้เอียดอย่างช้าๆ ค่อยๆจิบมาเอียด ข้าปวดเหลือเกิน เอียดครวญคราง รุ้งตะวันได้ทีปลอบ ได้ยาของข้าเองไม่เป็นกระไรแล้วละเอียด ขอบใจแม่นาย รุ้งตะวันสะดุ้งเฮือกกับคำขอบคุณของเอียด หรือว่าเธอจะเผลอแสดงกิริยาที่ทำให้รู้ว่าไม่ใช่ผู้ชาย แต่เสือมั่นกับออดก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้ยิน รุ้งตะวันจึงลอบถอนใจด้วยความโล่งอก นอนพักก่อน ได้ยาหม้อนี้ไปเองจะดีขึ้นเรื่อยๆ อาการอ้วกกับถ่ายจะหายไป เธอว่าพลางหันไปดูมีบุญที่เหมือนจะรู้สึกตัวมากขึ้น เจ็บ เจ็บ เป็นไงบ้างเจ็บเหรอมีบุญ เจ็บ เด็กหนุ่มเอ่ยเสียงแผ่ว ตาลอยแต่พอจะรู้สึกตัว เดี๋ยวก็หายแล้วนะอดทนหน่อย รุ้งตะวันปลอบ เสือมั่นมองรุ้งตะวันที่กุลีกุจอหันซ้ายหันขวา ดูแลคนป่วยแล้วได้แต่ครุ่นคิดเงียบๆ ข้าจะต้มยาอีกหม้อไว้ให้ คิดว่าน่าจะเป็นยาหม้อสุดท้ายแล้วล่ะ อาการของมีบุญกับเอียดจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเอ็งต้องพาข้ากลับเรือนนะ ให้มันหายก่อน เสือมั่นตอบสั้นๆ รุ้งตะวันย่นจมูก เพราะเสือมั่นไม่รับปากรับคำ เธอจึงต้องเตรียมสมุนไพรสำหรับต้มยาหม้อที่3 แต่ยาหม้อสุดท้ายของทั้งสองต้องแยกกันตามธาตุ เธอจึงคร่ำเคร่งกับการชั่งน้ำหนักสมุนไพร หั่นหยาบแต่ละชนิดด้วยมือของตัวเอง หม้อซ้ายของมีบุญธาตุไฟ เจตมูลเพลิงแดง4 เถาสถาน3 ช้าพลู2 ขิงแห้ง1 หม้อขวาเป็นของเอียดธาตุดิน เจตมูลเพลิง4 เถาสถาน3 ช้าพลู2 ขิงแห้ง1 เสียดายไม่มีดีปลี เลยไม่ครบสูตรมหาพิกัดทศเบญจขันธ์ ไม่เป็นไรเอานี่ เท่าที่ได้ รุ้งตะวันกอบสมุนไพรทั้ง4ชนิดลงในหม้อดิน ซ้ายและขวาตามลำดับ เทน้ำฝนตกตะกอนลงไปจนท่วม แล้ววางบนเตาไฟทั้งสองหม้อ เปิดฝาไว้ไม่ให้เดือดจนล้น เสร็จแล้วขมีขมันกับสมุนไพรกองใหญ่ในกระจาดที่แยกไว้อีกที เสือมั่นสังเกตรุ้งตะวันเงียบๆ ครู่หนึ่งจึงโพล่งทำลายความเงียบ ขอบใจ ฮะ ขอบใจเหรอ ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย เสือมั่นพยักหน้าก่อนเอ่ยเสียงแปร่ง เออ เอ็งฟังไม่ผิดหรอก ข้าขอบใจที่ช่วยรักษาไอ้บุญให้ข้า มันเป็นน้องชายคนเดียว เป็นญาติที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวของข้า หากมันตายข้าคงหมดสิ้นญาติพี่น้อง แล้วพ่อแม่ล่ะ ตายหมดแล้ว รุ้งตะวันถึงกับชะงัก นอกจากมีบุญแล้วเสือมั่นไม่มีเมียมีลูกเลยเหรอ เคยมี แล้วตอนนี้ล่ะ ตายหมด เสือมั่นตอบแค่นั้นก็เปลี่ยนเรื่อง แล้วสมุนไพรที่เอ็งแยกคืออะไร อ๋อ นั่นน่ะเหรอ รุ้งตะวันมองตามแล้วยิ้มก่อนตอบ ก็ที่นี่ไม่มียาอะไรเลย ข้าก็เลยจะทำยาสามัญประจำบ้านไว้ให้ ยาสามัญประจำบ้านหรือ ใช่แล้ว ข้าจะทำเป็นยาลูกกลอน จะได้เก็บไว้นานๆ ไม่บูดไม่เน่า กองนี้เป็นยาเหลืองปิดสมุทร สรรพคุณแก้ท้องเสีย ข้าได้เปลือกแคมา ทำแทนเปลือกลูกทับทิมได้ผลดีเหมือนกัน ส่วนกองนั้นเป็นยาธาตุบรรจบ สรรพคุณแก้ธาตุไม่ปกติ ท้องเสียท้องขึ้นท้องเฟ้อ อันนี้ครอบจักรวาลเลย ใช้เปลือกสะเดา ต้มใส่น้ำปูนใสกับกระเทียม เก็บเอาไว้แก้ขัดยามเจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนยาแก้ไข้ แก้ปวดข้าจะทำไว้ให้ด้วย เอ็งทำขนาดนี้ไม่กลัวข้าจะฆ่าเอ็งหรือ ไม่กลัวหรอก เหตุใดไม่กลัว เอ็งทำยาให้ข้าเพื่ออะไร คิดจะวางยาพวกข้าหรือ เสือมั่นเอ่ยถามน้ำเสียงดุดุเหมือนจะข่มขวัญ รุ้งตะวันย่นคอยักไหล่ จ้องเสือมั่น หากข้าคิดจะวางยาพวกเอ็ง แค่กลิ่นก็ทำให้ตายได้แล้ว แต่นี่เพราะข้าเป็นหมอ หมอมีหน้าที่รักษาคนไข้ไม่ใช่มีหน้าที่ฆ่าคน แต่คนอย่างพวกข้าคนในเมืองเกลียดนัก ก็ว่ากันเป็นคนๆไปสิไม่ได้เกี่ยวกับข้าสักหน่อย ข้าเป็นหมอ รุ้งตะวันพูดจบ ก็ผุดลุกขึ้น เดินไปดูอาการของมีบุญกับเอียดต่อ ไม่ได้สนใจคำพูดของเสือมั่นอีกเลย